อาคารที่มีดีไซน์โดดเด่น ฟาสาดที่เป็นผนังกระจก สุดอลังการ กลมกลืนไปกับความโค้งของแม่น้ำเจ้าพระยา และสะพานภูมิพลบนถนนพระราม สาม ได้รับมาตรฐานอย่าง LEED Gold มาตรฐาน WiredScore Platinum และมาตรฐาน Fitwel ระดับ สาม ดาว เดี๋ยวพัมจะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะ ว่าอาคารแห่งนี้ใช้กระจก AGC รุ่นไหน กับที่นี่เลย KINGBRIDGE Tower ค่ะ AGC Project สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพัมก็ได้พาทุกคนเข้ามาอยู่กันที่ KINGBRIDGE Tower แล้วนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นอาคารสำนักงานให้เช่าเกรด A และเป็นอาคารสูงแห่งแรกของเครือสหพัฒน์ด้วยค่ะ ที่นี่ได้ถูกออกแบบตามคอนเซปต์ของ The Spirit of Synergy เป็นการเชื่อมทุกความสำเร็จอย่างยั่งยืน และยังได้ออกแบบโดยที่ไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ซึ่งกลมกลืนไปกับธรรมชาติรอบๆ อย่างสะพานภูมิพล และแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ อย่างที่ได้บอกนะคะ การออกแบบโดยไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมเนี่ย เขาก็ได้มีการออกแบบตามหลักของ Passive Design เพื่อให้อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างมากที่สุด โดยใช้ธรรมชาติเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบ เพื่อให้คนภายในอาคารเนี่ยอยู่สบายมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งมีพื้นที่เปิดรับธรรมชาติหลายส่วน ที่สำคัญนะคะ อาคารแห่งนี้เนี่ยก็มีผลมาจากการออกแบบตามหลักของอากาศพลศาสตร์ เพื่อลดแรงต้านของลมที่มาปะทะตัวอาคารนะคะทำให้อาคารแห่งนี้นะคะ มีการออกแบบบริเวณปลายอาคารที่เอียงขึ้น และมีความโค้งบริเวณปลายอาคาร รวมไปถึงฟินที่อยู่รอบๆนะคะ ที่เป็นแนวนอน ซึ่งความยาวนะคะ ก็จะตามระยะที่แดดส่องถึงนั่นเองค่ะ และที่นี่นะคะยังใช้กระจกของ AGC ทำให้ภายในอาคารได้รับแสงสว่างอย่างเพียงพอ และกันความร้อนไม่ให้เข้ามาภายในอาคาร และทำให้อาคารนะคะไม่ได้รับความร้อนมากจนเกินไป เดี๋ยวพัมจะพาทุกคนไปทัวร์จุดไฮไลท์ต่างๆของที่นี่นะคะ ว่าใช้กระจก AGC รุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ โหทุกคนดูสิคะวิวสะพานภูมิพลเนี่ยอลังการสุดๆไปเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ที่พัมอยู่นะคะ ก็เป็นพื้นที่ของฟู้ดคอร์ทซึ่งตั้งอยู่บริเวณชั้น สาม โดยปกติแล้วนะคะ พื้นที่ฟู้ดคอร์ทของอาคารทั่วไปเนี่ยก็มักจะอยู่บริเวณชั้น หนึ่ง หรือชั้นใต้ดิน แต่ที่นี่ก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ในอาคารนี้นะคะ ให้วิวสวยๆ โดยจุดที่อยู่นะคะ ก็มีระดับเดียวกับสะพานภูมิพลด้วยทำให้คนที่อยู่ในอาคารนี้นะคะ ได้ใช้เวลาพักกลางวันไปกับการชมวิวนะคะ ก็จะมาทานข้าวก็ได้ หรือจะมานั่งพูดคุยทำงานที่นี่ก็ได้ ก็จะทำให้เห็นวิวสวยๆไปด้วยเลย ตอนนี้นะคะพัมก็อยู่ที่ชั้น สามสิบเก้า แล้วนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็เรียกว่า Sky Terrace พอออกมาข้างนอกนะคะ เราก็จะเห็นสระน้ำนะคะ ที่แพนมองออกไปเนี่ย ก็จะเห็นตัวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ และสะพานภูมิพลที่อยู่คู่กัน ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยมากๆเลยนะคะ และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญของที่นี่นะคะ ก็คือพื้นกระจกตรงนี้นะคะ ที่พัมยืนอยู่เลยนะคะ โดยที่พัมเนี่ยสามารถมองตรงนี้นะคะ ลงไปถึงชั้นล่างได้เลยนะคะ และกระจกตรงนี้นะคะ ก็ใช้เป็นกระจกของ เอ จี ซี ซึ่งเป็นลามิเนตหลายชั้น โดยคั่นด้วยฟิล์ม พี วี บี นะคะ ซึ่งเรามั่นใจได้เลยนะคะ ว่ากระจกที่พัมยืนอยู่ตรงนี้แข็งแรงและปลอดภัยแน่นอนค่ะ เรามาดูข้างในของบริเวณชั้น สามสิบเก้า บ้างนะคะ ตรงนี้ที่พัมอยู่นะคะ ก็จะเป็นล็อบสำหรับผู้บริหารนะคะ ที่เป็นพื้นที่ไว้ให้ผู้บริหารเนี่ยมาพบปะพูดคุยกันนะคะ โดยที่จะมีห้องแยกทั้งหมดสองฝั่งนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการประชุม หรือให้เชฟเนี่ยมาทำอาหารให้ทานส่วนตัวก็ได้ค่ะ จากที่พัมได้เดินออกไปตรงข้างนอก terrace และได้เข้ามาข้างในนี้นะคะ จะรู้สึกได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าข้างในนี้เย็นสบายกว่ามากเลยนะคะ และไม่รู้สึกแสบตาเหมือนตอนที่อยู่ข้างนอกเลย ที่นี่เนี่ยเขาก็ใช้กระจกผนังอาคารเป็น Low E Laminate ไอ จี ยู โดยใช้กระจก Low E STOPRAY Vision สี่สิบ ที ซึ่งมีคุณสมบัติในการกันฉนวน มาทำเป็นกระจกลามิเนต โดยที่ใช้ฟิล์ม พี วี บี สี Smoke Grey มาคั่นกลาง ซึ่งจะช่วยลดความร้อนและกันแสงจากดวงอาทิตย์ จากนั้นเนี่ยก็จะมาประกบเป็น ไอ จี ยู เพื่อลดการถ่ายเทความร้อน โดยคั่นด้วย spacer ซึ่งจะมีการใส่สารดูดความชื้น ทำให้อากาศตรงนี้นะคะ กลายเป็นอากาศแห้ง ดังนั้นนะคะ กระจก Low E Laminate ไอ จี ยู จึงมีคุณสมบัติในการช่วยลดความร้อน ทำให้ข้างในเนี่ยลดการใช้พลังงานในการใช้เครื่องปรับอากาศ รวมไปถึงยังช่วยลดเสียงภายนอกที่จะเข้าสู่ในอาคารได้อย่างดีด้วยนะคะ และส่วนของ Spandrel ที่เป็นกระจกรอยต่อของอาคาร ก็จะใช้เป็น AGC Lux Grey ที่มีสีเทาอ่อนสุดหรู เพื่อช่วยเรื่อง Mood and Tone ในการยกระดับดีไซน์ของการออกแบบกระจกผนังอาคาร และช่วยสะท้อนความร้อนออกไปอย่างดีด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน หลังจากที่พัมได้พาทุกคนเดินชม KINGBRIDGE Tower ซึ่งอาคารแห่งนี้นะคะ ก็ได้มีการออกแบบให้เชื่อมต่อกับธรรมชาติ โดยใช้วัสดุกระจกจาก เอ จี ซี เป็นตัวเชื่อมได้อย่างลงตัว ตามหลักการออกแบบของ Passive Design ที่ทำให้ภายในอาคารยังเย็นสบาย ถึงแม้ว่าข้างนอกเนี่ยจะมีแดดร้อนจัดก็ตาม จนได้รับมาตรฐาน LEED Gold มาตรฐาน WiredScore Platinum และมาตรฐาน Fitwel สูงสุดระดับที่ สาม ดาว ซึ่งอาคารแห่งนี้นะคะ นับว่าเป็นที่แรกเลยนะคะ ที่ในประเทศไทยและในเอเชียได้รับรางวัลนี้ด้วย ซึ่งรางวัลนี้นะคะ ก็เป็นมาตรฐานที่อาคารเนี่ยได้มีการคำนึงถึงสุขภาพของผู้ใช้ในอาคาร และเป็นโครงการต้นแบบที่เป็นอาคารอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ตามหลักของ ซี อี ซี ไอ ด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจกระจก Low E STOPRAY Vision สี่สิบ ที หรือกระจก LuxGrey ของ AGC สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ จี ซี ขีด แฟลต กลาส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปสอบถามที่ ไลน์ โอ เอ ได้เลยค่ะ หรือจะไปคลิกลิงก์ในแคปชั่นที่พัมทิ้งไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พัมขอลาไปด้วยวิวสวยๆ กับสะพานภูมิพลกันค่ะ บ๊ายบาย